ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเป็นใครนะครับ ทุกคนน่าจะต้องเคยเจอกับปัญหาเรื่องของการทำความสะอาดพื้นบ้านครับ และเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องดูดฝุ่นก็อาจจะไม่พอแล้วด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับต้าจะพาทุกคนไปรู้จักกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ที่ผมขอเรียกว่าเป็นตัวจบเลยครับสำหรับใครที่ต้องการจะทำให้การทำความสะอาดพื้นบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากกว่าที่เคยครับ นี่คือ Dreame X สามสิบ Ultra ครับ รีวิวเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมครับ ก็ต้องเริ่มที่การทดสอบการดูดจริงแหละครับ ผมลองวางตัวอย่างเป็นพื้นของสตูดิโอที่นี่นะครับ ที่จะปนกันทั้งเส้นผมหรือของพวกที่น่าจะเป็นเศษได้ง่ายๆ อย่างพวกข้าวสารถั่วแดง เศษพลาสติกเล็กน้อยอะไรแบบนี้ครับ มากองบนพื้นและจะลองให้ Dreame X สามสิบ Ultra เนี่ยเข้ามาดูดดูว่าจะทำงานได้ดีแค่ไหนครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่า ตรงนี้ถ้าเป็นพื้นพรมนะครับ ก็สามารถตั้งค่าให้เครื่องเนี่ยทำความสะอาดบนพรมได้ด้วยครับ Dreame X สามสิบ Ultra นะครับสามารถดูดฝุ่นได้ด้วยความแรงสูงสุดอยู่ที่ แปดพันสามร้อย ปาสกาลเลยครับ จะเป็นระบบดูดที่ชื่อว่า Vormax นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแรงดูดที่สูงที่สุดเท่าที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเคยมีมาเลยทีเดียวครับ สามารถดูดได้ทั้งพื้นแข็ง พื้นไม้ หรือบนพรมเองก็ตามครับ และมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับทำให้ใช้งานถูพื้นได้อย่างต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นาที บนบ้านขนาดพื้นที่ สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตรครับ Dreame X สามสิบ Ultra เนี่ยครับสามารถดูดฝุ่นและถูพื้นในเครื่องเดียวได้นะครับ ที่ใต้เครื่องครับจะมีแผ่นม็อบแบบหมุนได้ทำให้เหมือนการถูพื้นไปจริงๆครับ ไม่ใช่แค่เหมือนการเอาแผ่นเนี่ยไปลากไปแปะๆกับพื้นเหมือนหุ่นรุ่นอื่นๆฮะที่ผมกล้าเรียกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นนี้เป็นตัวจบตอนต้นคลิปนะครับ ก็เพราะว่าฟีเจอร์ที่เจ้า Dreame X สามสิบ Ultra ให้มานี่แหละครับ ฟีเจอร์แรกเลยที่ตาว่าดีมาก ๆ คือ Mop Extend Robo Swing ครับ ความหมายของ Mop Extend Robo Swing นะครับ ตรงตัวมาก ๆ ครับ มันคือแผ่นม็อบที่สามารถยื่นออกไปจากตัวเครื่องเนี่ยครับ ได้ถึง สี่ เซนติเมตร มันดียังไงใช่ไหมฮะ มันดีสำหรับการเข้าไปถูไปขัดตามพื้นที่ที่อยู่ลึกเกินกว่าที่หุ่นจะเข้าไปได้นะครับ เช่นใต้ตู้ใต้ขอบอะไรต่างๆ ที่เครื่องไม่สามารถเข้าไปได้ ไอแผ่นม็อบนี้ก็จะยื่นเข้าไปครับ จัดการถูจัดการขัดตัวฝุ่นออกมา วิธีการใช้ก็ง่ายมาก ๆ ด้วยนะครับ เพราะตอนที่เราตั้งค่า Dreame X สามสิบ Ultra ครั้งแรกกับแอป Dreame Home ในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับ เราสามารถเลือกเปิดฟีเจอร์นี้ได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ แต่ถ้าลืมเปิดจะมาเปิดทีหลังในแอปก็ได้อยู่ดีครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนเหมือนกัน ก็คือแปรงลูกกลิ้งของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่สามารถตัดเส้นผมออกเองได้ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนจะเจอกับปัญหาเส้นผมเข้าไปติดกับตัวแปรงกวาดครับ ยิ่งบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงนะอืมหนักเลย ต้องมานั่งดึงเส้นผมออกเองตลอดครับ ทาง Dreame ครับเขาก็เลยออกแปรงตัวนี้ออกมาครับ ที่ชื่อว่า Triple Cut Brush ครับ อธิบายง่ายๆ แปรงตัวนี้สามารถจะตัดเส้นผมหรือว่าเส้นขนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เข้ามาติดได้ครับนี่ตัดไปง่าย ๆเลย จะมีเป็นซี่เป็นร่องเล็กๆอยู่ที่ตัวแปรงตรงนี้นะครับ แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีใบมีดอยู่ด้วยครับ ซึ่งพอเส้นผมหรือว่าขนสัตว์เนี่ยขาดก็สามารถจะดูดเข้าไปในกล่องเก็บฝุ่นได้ง่ายขึ้นด้วยครับ แต่ว่าขอเสริมนิดนึงนะครับว่า Triple Cut Brush เนี่ยจะต้องซื้อแยก แต่ว่าถ้าซื้อตอนที่คลิปนี้เพิ่งลงใหม่ๆ จะแถมแปรงนี้ไปให้ใช้แบบฟรีๆเลยครับ โดยทั่วๆไปนะครับ การทำงานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยก็จะมี สอง ส่วนหลักๆ ด้วยกัน ก็คือตัวหุ่นยนต์และตัว station แน่นอนครับว่าตัว station เนี่ยจะทำหน้าที่ในการชาร์จแบตเตอรี่ตัวหุ่นยนต์ แต่ตัวนี้อยากให้ดูก่อนว่าสวยนะเนี่ย นอกจากสวยแล้วสามารถทำหน้าที่ในการซักล้างตัวม็อบได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำงานยังไงอ่ะเปิดขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะ จะมีอยู่ สอง แท้ง จะเป็นแท้งน้ำสะอาดอยู่แท้งหนึ่งนะครับ พอซักล้างอะไรเสร็จแล้ว น้ำก็จะเข้าไปเป็นอยู่ที่แท้งน้ำเสียตัวนี้อ่ะที่ผมอยากให้ดูเพราะว่ามันเรียบง่ายดี มันไม่ซับซ้อนเลยนะ มันมีแค่นี้แหละฮะ ที่เหลือจะมีฟีเจอร์ตรงนี้อีกครับ นี่เปิดออกมาครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่น้ำยาถูพื้นอ่ะใส่เข้าไป เติมเข้าไปตรงนี้ เติมเสร็จใส่กลับเข้าไปนะฮะแล้วก็จะมีถุงเก็บฝุ่นข้างๆนะครับ ที่สามารถถอดออกมา เอาไปเททิ้ง แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ทั้งหมดเนี่ยผมชอบตรงที่มันถอดประกอบใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยง่ายมากๆเลยครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสำหรับ station ของ Dreame X สามสิบ Ultra ตัวนี้ นอกจากนี้ตัว station ครับ ยังทำหน้าที่ในการทำความสะอาดตัวเอง และม็อบถูพื้นของหุ่นด้วยนะครับ โดยจะทำน้ำร้อน หกสิบ องศาออกมา แล้วใช้ใบพัดปัดเอาสิ่งสกปรกออกครับ จากนั้นก็อบแห้งด้วยลมร้อน เพื่อป้องกันกลิ่นอับครับ โดยกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับ จะเกิดขึ้นพร้อมกับการดึงฝุ่นออกจากหุ่นไปเก็บที่ถุงที่ผมโชว์ก่อนหน้านี้ครับ เท่านี้ตัวหุ่นเองก็จะพร้อมออกไปทำงานอีกรอบหนึ่งแล้วครับ เรียกว่าการกลับเข้ามาใน station หนึ่งครั้งเนี่ย นอกจากจะชาร์จแล้วยังทำความสะอาดตัวเองไปด้วยครับ แถมการทำงานของตัวหุ่นเองนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้วิ่งวนไปมาแบบไร้จุดหมายนะครับ เขามีเป้าหมายของตัวเองครับ เพราะมีเซ็นเซอร์หลายตัวที่ทำให้หุ่นเนี่ยรู้ว่าตัวเองควรจะไปทำความสะอาดที่ไหน และจุดไหนที่ยังไม่ได้ทำคือจะเป็น LiDAR Scanner ครับ หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์สแกนแสง และเซ็นเซอร์วัดระยะแบบเดียวกับที่มีใน iPhone ครับทำให้หุ่นเนี่ยสามารถวัดระยะและสร้างแผนที่ขึ้นมาครับจากการเดินสำรวจได้ เพื่อทำให้การทำความสะอาดเนี่ยมันครอบคลุมไปทั่วทั้งห้องครับ ซึ่งการใช้งาน Dreame X30 Ultra นะครับ ก็จะทำงานควบคู่ไปกับสมาร์ทโฟนครับ ซึ่งการเชื่อมต่อต้องบอกว่าง่ายมาก ๆ เลยแหละครับ แค่ติดตั้งเครื่องให้พร้อมดาวน์โหลดแอป Dreame Home มาเชื่อมต่อกับหุ่นยนต์ตามที่แอปบอกแบบนี้ พร้อมใช้งานแล้วแหละ หรือจะต่อกับพวกระบบสมาร์ทโฮมอย่าง Google Home Amazon Alexa แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ทีนี้พอเราต่อสมาร์ทโฟนของเราเข้ากับ device แล้วนะครับ จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เราสามารถ go to the device ได้เลย เข้ามาปุ๊บการสั่งงานทั้งหมดทีนี้ก็จะมาสั่งผ่านตัวสมาร์ทโฟนของเราครับ เช่น อยากจะให้เริ่มทำงานก็สามารถกดโหมดทำความสะอาดได้ โดยปกติแล้วครับ ตัวแอปเนี่ยจะให้เราตั้งค่าทำความสะอาดอัตโนมัตินะครับ สามารถกำหนดความต้องการต่างๆ ได้ อย่างเช่น เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ไหม หรือว่าเรามีความต้องการพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถกำหนดในแอปได้หมดเลย พอตั้งค่าเสร็จปุ๊บ หุ่นยนต์ก็จะเริ่มทำความสะอาดตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ครับ แต่ถ้าเราอยากให้ทำความสะอาดตอนนี้เลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ clean เริ่มแล้ว นี่คือเริ่มไวมากนะฮะ แล้วเสียงที่ได้ยินอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นเสียงการเตรียมตัวของตัวหุ่นยนต์ครับ เตรียมม็อบทำความสะอาดอะไรต่างๆ นานา เพื่อจะให้พร้อมออกไปปัดกวาดเช็ดถูพื้นบ้านของคุณฮะ โดย Dreame X สามสิบ Ultra นะครับ ก็จะวางเส้นทางในการทำความสะอาดเองทั้งหมดครับ โดยจะกำหนดแผนที่ขึ้นมาจากเซ็นเซอร์ที่บอกไปก่อนหน้านี้เข้ามาอยู่ในสมาร์ทโฟนครับ อ่ะ นี่คือแผนที่ที่เราอยู่ณตอนนี้ โดยในนี้ก็จะมีการบอกสถานะต่างๆ ด้วยนะครับ อย่างเช่นเวลาที่ใช้ในการทำความสะอาด ตัวความกว้างของพื้นที่หรือจะเป็นตัวแบตเตอรี่เองก็ตาม และสามารถเก็บ map เก็บแผนที่ได้แบบนี้เนี่ยสี่แผนที่ด้วยกันครับ จะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่ผมมั่นใจว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงหรือคนรักสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะรักฟีเจอร์นี้ด้วยแน่นอนครับ คือนอกจากจะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วเนี่ยตัวเครื่องหุ่นยนต์ครับจะติดกล้อง ติดลำโพง ติดไฟฉายไว้ส่องในที่มืดมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดไกลๆ แล้วเกี่ยวอะไรกับสัตว์เลี้ยง มันเกี่ยวตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดฟีเจอร์นี้ให้ดูเลยดีกว่า เพราะนอกจากจะมีสิ่งเหล่านั้นที่บอกมานะครับ มันสามารถบังคับได้ด้วย นี่พอบังคับได้ก็แปลว่าเราสามารถเอาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ ไปหาสัตว์เลี้ยงเราได้ไงฮะ เดี๋ยวผมมีตัวแทนน้องหมาผมนั่งอยู่ในอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปฮะนั่นไง ทุกคนเห็นไหมครับ ไปได้ไหมอ่า พอเราไปเจอปุ๊บ ด้วยความที่มีลำโพง เราพูดผ่านตัวเครื่องจากไมค์ตรงนี้ไปที่ลำโพงตรงนู้นได้นะครับ ฮัลโหลน้องหมา ไง เท่านี้นะ ผมว่า น้องหมาน้องแมวที่อยู่ที่บ้านเรานะ ตื่นเต้นดีใจสุดๆ เราเองก็ได้คุยกับเขาด้วย และนอกจากนั้นสามารถ record ได้ด้วยนะครับ ทั้งเป็นรูปหรือเป็นวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกัน เรียกว่าประโยชน์ตรงนี้เยอะเลยแหละ ผมเนี่ยรักฟีเจอร์นี้สุดๆไปเลยครับ โดยสรุปเลยนะครับ Dreame X สามสิบ Ultra เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นประสิทธิภาพสูงครับ ที่สามารถดูดได้หมดจดและถูพื้นได้ในตัวเดียว ช่วยประหยัดเวลาทำความสะอาดได้มากครับ เพราะเราไม่ต้องมาทำความสะอาดม็อบหรือเก็บฝุ่นจากเครื่อง เพราะตัว station เนี่ย จัดการให้อัตโนมัติหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังสั่งงานง่ายผ่านแอปพลิเคชัน และดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยครับ ต้องบอกว่าสวยเลยหรูเลยเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านอีกหนึ่งชิ้นครับ และด้วยเหตุผลเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ผมจึงสามารถเรียกได้เต็มปากว่า Dreame X สามสิบ Ultra ตัวนี้เป็นตัวจบครับ ส่วนเรื่องของข้อสังเกตที่ต้าอยากจะฝากไว้นะครับ ก็คือเรื่องของระยะเวลาในการทำงานครับ โดยต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจะทำงานด้วยตัวเองเนาะและจะทำไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถไปเร่งให้เขาทำงานเร็วขึ้นได้ครับ ลองจับเวลาดูในโหมดดูดฝุ่นและถูพื้นเนี่ยจะทำความเร็วอยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราอยากจะให้บ้านสะอาดเพื่อรับแขกในเวลานั้นๆ เราก็จะต้องวางแผนในการทำความสะอาดไว้ล่วงหน้านั่นเองครับ และรีวิวที่ดีต้องมีราคาครับ Dreame X สามสิบ Ultra หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวท็อปจาก Dreame ครับ ที่เรียกว่าเข้ามาทุ่นแรง ทุ่นเวลาแถมทำงานได้สะดวกสบายแบบนี้ จะวางจำหน่ายในประเทศไทยที่ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งในช่วงเปิดตัวครับแบบนี้เนี่ย ใครที่ซื้อ Dreame X สามสิบ Ultra จะได้รับของแถมที่บอกไปตอนแรกเป็นแปรง Triple Cut Brush ตัวนี้ครับ ที่สามารถใช้ตัดเส้นผมและขนสัตว์ได้แถมให้ไปด้วยเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อแยกแล้วด้วย และสำหรับชาว บี ที ของเราครับ ผมมีส่วนลดพิเศษ ลดเพิ่มให้อีกไปเลย หนึ่งพัน บาทใน Shopee นะครับ เพียงแค่กรอกโค้ดตรงนี้เท่านั้น และสุดท้ายครับ ผมว่าการลงทุนเพื่อให้การทำความสะอาดบ้านเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่าย เรื่องประหยัดเวลา และเริ่มทำจากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้แบบนี้เนี่ย ผมว่าคุ้มนะครับ